คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789ในคลิปนี้เราอยู่กันที่สีเลขอมตะนะครับก็มีให้ด้วยกัน2สูตรนะครับ มาดูสูตรที่1กันก่อนนะครับ สูตรที่1นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้วก็ประมาณ132งวดด้วยกัน สูตรนี้เราใช้ก็คือ10บนบวก10บน บวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวก2บวก2บวก1บวก1ใช้5หลักนะครับบวกกันตามด้วยเลขคงที่อีก4ตัวนะครับก็จะได้เป็น4เลขอมตะ สูตรนี้ครับก็เป็นสูตรเก่านะครับเข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ หากวันที่1กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมา ใช้ของวันที่17มกราคมนะครับเป็นตัวตั้ง ย้อนหลังไป1งวด รางวัลที่1ออก807779เลขท้าย2ตัว23 7บวก7บวก9บวก9แล้วก็บวก2นะครับ10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง5หลักด้วยกันนะครับ7บวก7ได้14 14บวก9เป็น23 23บวก9 32 32บวก2ก็เป็น34ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลข4นำเลข4นะครับไปบวกกับเลขคงที่4บวก2คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยก็เป็นเลข0ก็จะได้4เลขนี้นะครับ6 8 9 0ไปดูผลกันนะครับวันที่1กุมภาพันธ์ รางวัลที่1ออก5 5 8 7 0 0เลขท้าย2ตัว51สามารถนะครับสูตรนี้นะครับสามารถเข้าได้ทั้ง5หลักนะครับหลักร้อย10บนหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง ในงวดนี้ที่เข้ามาก็จะเป็นเลข0นะครับเข้ามาด้วยกัน2หลัก0นะครับเข้าหลัก10บน กับหน่วยบน ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใช้กันต่อนะครับสูตรนี้หาวันที่16กุมภาพันธ์ ไปดูสถิติกันก่อนนะครับ สถิตินะครับทั้งหมดก็132งวดนะครับเพิ่มมาอีก1งวดนะครับจาก คลิปก่อนนะครับที่ให้ไว้นะครับสำหรับสูตร4เลขอมตะ เข้าหลักไหนกันบ้างนะครับย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ สี่เลขอมตะนะครับก็คือเลขเด็ดนะครับ ทั้ง4เลขสามารถเข้าได้ทั้ง5หลักนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับใครใจร้อนนะครับก็เอาไปคำนวณก่อนได้นะครับ ยังเป็นสูตรเดิมนะครับทั้ง2สูตร ถ้าไม่รีบก็รอนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ครบแล้วนะครับ132งวดด้วยกันนะครับงวดล่าสุดเข้าเลข0ตัวเดียวนะครับมา2หลัก ก็จะเป็นหลัก10บนกับหน่วยบน จากสูตรนี้นะครับมาหาวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ2568ใช้ของวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51 10บนบวก10บน บวกหน่วยบนบวกหน่วยบน บวก10ล่าง0บวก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 5ง่ายเลยนะครับเหลือแต่เลข5นะครับ นำ5ไปบวกกับเลขคงที่5บวก2คงที่ได้7ตัวแรกก็จะเป็นเลข7นะครับ7บวก2คงที่ได้9ตัวต่อมาก็เลข9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0แล้วก็0นะครับบวก1คงที่ได้1 16 กุมภานะครับสูตรแรกก็จะเป็น4เลขนี้นะครับ7 9 0 1สรุปนะครับสูตรที่1นะครับ4เลขอมตะงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2568เลข7เลข9เลข0แล้วก็เลข1ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับสี่เลขอมตะ สูตรนี้นะครับก็เข้ามายาวๆเหมือนกันนะครับตีคู่กันมาเลยนะครับ132งวด หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ เอามาเทียบให้ดูเท่ากันนะครับ132งวด สูตรที่ใช้นะครับหลักร้อยบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่าง บวก4บวก1บวก1บวก2ใช้4หลักนะครับบวกกัน ตามด้วยเลขคงที่อีก4ตัวนะครับก็จะเป็น4เลขอมตะ ไปดูตัวอย่างนะครับวิธีการคำนวณนะครับงวดเดียวนะครับ1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ใช้วันที่17มกราคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก807779เลขท้าย2ตัว23 7บวก2บวก2บวก2 7นะครับหลักร้อยเลข2ก็เป็น10ล่างนะครับ3ครั้ง7บวก2ได้9 9บวก2เป็น11 11บวก2ได้13นะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยก็ใช้เลข3นะครับ นำ3ไปบวกกับเลขคงที่3บวก4คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9แล้วก็9นะครับบวก2คงที่ได้11นะครับใช้เฉพาะเลข1นะครับที่เป็นหลักหน่วย1กุมภานะครับก็จะได้7 8 9 1ไปดูผลนะครับวันที่1กุมภาแล้ววันที่1ออก5 5 8 7 0 0เลขท้าย2ตัว51ตัวแรกที่เข้ามานะครับก็จะเป็นเลข7นะครับ เลข7เข้ามาหลักร้อย อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเลข1เลข1เข้ามาเป็นหลักหน่วยล่าง ในงวดนี้เข้า2เลข2หลักด้วยกันนะครับสูตรนี้ ต่อไปก็เป็นสถิตินะครับเพิ่มมาอีก1งวดนะครับ ทั้งหมด132งวดด้วยกัน เข้าหลักไหนนะครับงวดไหนย้อนไปดูได้นะครับ ครบแล้วนะครับ132งวดด้วยกัน งวดล่าสุดนะครับเข้ามาด้วยกัน2หลัก เลข7นะครับเข้าหลักร้อย แล้วก็เลข1เข้ามาเป็นหลักหน่วยล่าง ต่อไปนะครับของจริงนะครับหาวันที่16กุมภาพันธ์นะครับสำหรับสูตรที่2ใช้วันที่1กุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง หลังวันที่1ออก5 5 8 7 0 0เลขท้าย2ตัว5 1 7บวก5บวก5บวก5หลักร้อยบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่าง7บวก5ได้12นะครับ12บวก5เป็น17 17บวก5 22ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็ใช้เลข2นำ2ไปบวกเลขคงที่ 2บวก4คงที่ได้6ตัวแรกก็จะเป็นเลข6นะครับ นำ6นะครับไปบวกกับเลขคงที่6บวก1คงที่ได้7ตัวที่2เลข7 7บวก1คงที่ได้8แล้วก็8นะครับบวก2คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0ก็จะเป็น4เลขนี้นะครับ6 7 8 0สรุปนะครับสูตรที่2 4เลขอมตะนะครับ งวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 2568 เลข6เลข7เลข8แล้วก็เลข0นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรที่2นะครับ ก็ลองมาเทียบกันดูนะครับสีเลขอมตะนะครับ2สูตร สูตรที่1นะครับ7 9 0 1แล้วก็สูตรที่2นะครับได้6 7 8 0เทียบกันดูนะครับ2สูตรนะครับก็จะมี2เลขด้วยกันนะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร เป็นเลข7นะครับที่เหมือนกันนะครับกับเลข0อย่างงวดก่อนนะครับก็เหมือนกัน2เลขนะครับ2สูตรนะครับเลข8กับเลข9ก็ไม่มานะครับตัวนั้นไม่มา งวดนี้ก็เหมือนกัน2เลขเหมือนกันนะครับจะมาหรือไม่มาก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ทุกสูตรนะครับในช่องของเราก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไปได้นะครับ สูตรหวย789อยากได้สูตรไหนนะครับอยากได้ตัวไหนก่อนนะครับคอมเมนต์กันไว้นะครับ จะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ